สวัสดีค่ะ วันนี้อันจะมาสรุปภาษาอังกฤษง่ายๆ เกี่ยวกับเรื่อง A and the ใช้ยังไงกันนะ ไปดูกันค่ะ A and จะใช้คำนำหน้า คน สิ่งของที่มีลักษณะเป็นชิ้นเดียวสิ่งเดียว คนเดียว แต่ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นชิ้นไหน สิ่งไหนหรือคนไหน เช่น Do you have a shirt? ซึ่งมันหมายถึงว่าเสื้อตัวไหนก็ได้ สีอะไรก็ได้ ซึ่งอันนี้คือไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงค่ะ เมื่อเรารู้คร่าวๆแล้วนะคะว่า A และ An ใช้นำหน้าอะไร ใช้ยังไง แต่ตอนนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าคำไหนที่ต้องนำหน้าด้วย A คำไหนที่ต้องนำหน้าด้วย An ไปดูกันค่ะ A หรือ a จะใช้นำหน้าคำที่ออกเสียงพยัญชนะ แต่ไม่ออกเสียงพยัญชนะออ่างเช่น a boy, a girl, a cat, a pencil ต่อไป an นะคะ an ใช้เหมือนกันเลย แต่จะใช้เฉพาะนำหน้าของพยัญชนะที่ออกเสียงด้วยออ่างเท่านั้น เช่น an apple apple ออกเสียงด้วยออ่างนะคะ ความรู้เพิ่มเติม ทฤษฎี A E I O U ใช้ไม่ได้100%นะคะ ยกตัวอย่างสองคำนะคะ คำแรก university และคำที่สอง umbrella ซึ่งสองคำนี้ขึ้นต้นด้วยตัว u เหมือนกัน แต่คำแรกต้องใช้ a หรือ an นะ university ขึ้นต้นด้วยตัว u แต่ออกเสียงด้วยยอยักษ์ ดังนั้นต้องใช้ a นะคะ เพราะ a ใช้กับทุกพยัญชนะที่ไม่ได้ออกเสียงด้วยออ่างคำว่า umbrella umbrella ขึ้นต้นด้วยตัว u เหมือนกัน แต่ออกเสียงด้วยพยัญชนะออ่าง ดังนั้น umbrella เติม an นำหน้าค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวสุดท้าย the the ใช้เหมือนกันนะคะ ใช้นำหน้าคนสิ่งของ แต่จะเป็นแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ The จะใช้นำหน้าคำที่เป็นคำนามแบบเฉพาะเจาะจง ซึ่งเวลาพูดไปก็จะรู้เลยว่าหมายถึงอะไร รู้ดีเลยว่ามันคืออันไหน เช่น the sun, the moon ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ article a and the ใช้ยังไงและมันคืออะไรสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ